สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหนวดลมโตทั้งสามช่องทางด้วยนะครับ ทั้ง TikTok แอปสีแดงและสีฟ้ากันด้วยแล้วกัน เมื่อวานเป็นไงบ้างครับสำหรับแนวทางตัวในหน้าช่องนะครับที่ให้เป็นทางด้านของยูดิยงแซงกุลุสนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับก็เอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็สดชื่นกันไปเต็มๆเลยใครที่ตามนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยและกันนะครับและสำหรับแนวทางตัวเน้นหน้าช่องในวันนี้นะครับที่จะหยิบยกมาให้เน้นกันนะครับก็มองไปที่คู่ของเอาบวกนะครับพบกับทางด้านของสตุ๊ตการ์ตสำหรับคู่นี้นะครับแน่นอนว่าผมแนะนำให้มองไปที่สตุ๊ตการ์ตกันได้เลยนะครับต้องบอกได้เลยว่าในเรื่องของอันดับตารางคะแนนและในเรื่องของฟอร์มนะครับสตุ๊ตการ์ตนะครับก็ค่อนข้างเหนือกว่านะครับถึงแม้ว่าวันนี้จะรับบทเป็นผู้มาเยือนนะครับแต่ในเรื่องของสภาพตัวผู้เล่นนะครับและก็แท็กติกเนี่ยนะครับสตุ๊ตการ์ตก็ดูเหนือกว่าแถมวันนี้นะครับกระแสภายในนะครับทางด้านของสตุ๊ตการ์ตนะครับก็น่าจับต้องมากๆด้วยผมจึงมองว่าวันนี้มีโอกาสครับที่พวกเขาจะบุกมาเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคู่นี้ก็มองไปที่สตุ๊ตการ์ตกันได้เลยครับและส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับที่ให้มากกว่าและนอกเหนือจากตัวหน้าช่องก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยนะครับง่ายๆเลยทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์นะครับจะมีทางเข้าอยู่จิ้มเข้ามาได้เลยครับรับรองครับว่าในครอบครัวสดชื่นอย่างแน่นอนก่อนจากกันในวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับเชียร์บอลด้วยความสนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ